หลังออกมาเป็นทุกข์คับตอนแรกก็ตาแม่พูเดเองมาหนะ่อได้สองเตมวันนี้นะคุณละเตมเห็นเด้สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอฟซี FC, ทุกท่านบรรยากาศตอนเช้าๆวันนี้กัน คือสีมีได้อาหาละเช้าละมันนี่ฝนตกทุกคนเลยฝนตกแต่เมื่อคืนนี่มีหญ้าอติมนีาดิคือกินพละมนันนี่ตอนเช้านี่นะแต่คนมีญาตนะตวันนี้ก็สิได้กินกาแฟก็ทุกคนเลยบ่าบุญชูคน,นดังไฟแล้วมันก็ต้มน้ำหอนเรียบร้อยกาแฟแล้วก็ฟ้งเบื่อฝนนะฝนเ้าพละจริงสิได้โอาหาอยู่หากินกับ,บคนเมื่อเซา,าแล้วก็โย นอนฟังฝนเท่านั้นแล้วไ,กกไฟวก็ดังดดดดกระย่ขนาดเพื่อสิลูกดังไฟเต่เสาพูเะดึกพูกระลูก ไอเส,สี้ยวไปรัเาเลยเสียวนเอินก่อนเสียสูไ้ไอจึงเกเือนอนนี่เราดวไหนมึงเจอ <c oughs> เกี่ยงจะไปพุตกบก่ฝายฝนเศร้าเลยกินีน้อยเดียวนี่นกำลังจะเก็มเครื่องไปจากมาอี๋ฝนเอ้นฝนก็เศร้าได้แล้วแบนี้นะย,ยัหยงหยิบอยู่เลยยิบเมน้อย cái này là đó phong phá nhưng khấm khấm như. oh. Nhịp, nhịp nói này pan thun coi đã pan thun còn chẳng o oh. hay u hai kín cả phần sầu cả hey. mì rốt đọp này Phải, thở mọt đi la pan cũng cùm đi la mà bao nhiêu hết quá rồi mà đã chỉ đất được tháo đâu sắm oh. coi <laughs> cái <laughs> này rồi mà cướp đi bơm nước กับขา้าวเย็นนี่เอ็นคือเฮาคือเฮาลดห <laughs> มดเลาเบอร์ไปเบอร์ตังแล้วหลังจากที่ปั้นทุนไปแล้วกับฝนเช้าก็จะได้โอ,อหาอยูหาออกินทุกคนนลยตอาฝนตกมาอีกก,กคะคือว่าละนอนฟังเสียงฝนคือเก้าโอ้เสียงน้ำไหลท่าท่ากันอยู่บ้านไปหาจิ้นยามจิ้นยามโต้งนี่มีลุ้นแล้วนี่ฮะอันนี้กับฝนเช้าก็มีลุ้นคือเดียวทุกคนเลยโอ้ยไปดีไปแซมหายิ่งทุกคนเลย ມັນເຂົ້າເຫັນໄວໂฝ เาไปให้แิ้งแห้งคน ขนาดฝนเฮ็ดทุกคนเลยใส่แต่ตีสองเมื่อกลางคืนปุ๊บจนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสามโมงแหละสามโมงไฟไฟแล้วตอนนี้กันเดี๋ยวฝนก็ยังมีท่านเศร้าเลยยังฝอยอยู่นะแต่ว่าสีมันสว่างเแต่ละคือสีตกซ้ำเอซีีอหาเลาะหาเลาะล้านแรกกันทุกคนเลยบางทีมันได้มันมานนะก็กินมี่สองคาบแล้วมือเศ้ากับตอนเทงกินมี่อย่างเดียวอ่อหาเราเบิรงบางทีมันมานมันสิพอร์ตทุกคนเลย โอ้ฝนกะตกอยู่แล้ฝนก็นยังหยิดอยู่โอ้น้ำไหลน้ำไหลเต็มไหลเต็มทางเลยสีาเลอหล,อลอไปจอบบึงกกมาก่อหินนั่นแหละทุกคนเลยบางทีก็ได้เฮามันฝน,นแห้งไปเลยอ่ะเริ่มแห้งมาอีกแหละโอ้ตาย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 ยาตาวุธนั่แนแหละมีสภาพการย่รเนเ๊ะฝนตกแห้ง ลุ้นติดตามเด้อทุกคนเลยสิได้สิมาหรือบ่เลยวิได้กับมาจำเจ้าือว,ว่าละอะน้ำหนองตุ่เต็มเพียบเลยทุกคนเอ้ยฝนจักแหง้งบ่แห้งทั้งหึงพร้อมทั้งแหง้งทั้งหงึงเดีไปหาอีกเดี๋ยวไปตามทางใหญ่เลยทุกคนเลยสีเบ็ดพิเสกโกบมาก่อหินนี่เลยนะถัวจ,จะเฮาตุยนี่บ่ไวจักเสียงน้ำมอจักเสียงฝนเสียงพลกระทึกนึกนองเลยครับมัน คือสิเปะขนาดลถหาเอาตุ๋ยเลเยวิง่งยาวไปทางทางใหญ่เลยมีแต่เบสเจอก็มากาะหินอย่างเดียวนะขมันละเฮาขมันละได้ละมานกันลุ้นติดตาไปเบิ้งนั้นเดียวมักรบวกกับกำลังล้นกำลังจยม,มดนะกระบวกทะลอนหมูงวิท่านให้เฮากินไปเลยทุกคน,นขนาดเลยมากบวกปีเนี่ยคุกโกกเลยดกคุกโกกเลยแย,ยกไปจนพลาดหน้่งดวงตู้ อึงจนหดพี่นี่ยกระบกเริ่มร้อนได้ตามทางนี่นะตัวประมาณหน้าทิศฮือเสือเบด็ดเด้แต่เราได้รีถือเบด็ดมาเลยตอนนี้กามอดก็มาก่อเลยทุกคนนะมาเห็นสองตัว ก็ในส่วตัวแล้วลิบลงล่ะก็เมื่อตกปกแบบแกอยู่คึ้มอยู่เอะคึ้มฝนอยู่จังนี้เลยะดอกทางฝึกไปจังน้อยก็เลยมันสีฮาวดูมันมีเฮาแล้วก็กลับมือเท่านั้นแหละตามเที่ยวจำเท่านั้นแหละบรรยากาศว่าเป็นใจให้เราแบบนี้นะมันตกเกินกันละ โอ้ยจ er ังแม่นฝนเอ้ยทุกคนเอ้ยตกไม่ละโหดนะฝนนี่นะทีนี้ตียวซอยก็บิดทซื้อซ้ำฝนมันถึงนั้นก็ละน้ำหม่เลยก็ละทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็กลับมาแล้วแต่ฝึกมากาะหินกับทุกคนเอ้ยลับมาพอดีจอบเบื้องมากาะน้ำนี่ บอลยิงกับเหาะเมื่อวานนี่นะที่เจ็บเนะทุกคนนะเนี่มันโก่งมันไปสูงไปแล้วนะแล้วก,ก็กับบีโดก็เลยนะฝนกับตกอยู่ไอเหาะตัวนึงน,นะนี่นตัวใหม่มาซอยคือว่าตกปุ้บเลยจากว่าปุ้บคือเมื่อวานนี่มนแลนะ้วเอาไปเบิ้งก็วันนี้คือสิป,ปุ้บของแท้แล้ววนะคือไมได้ยินเสียงสาดสาดชีดๆเมื่อวานนี่ปุ้บอีกตาไปเลยใกล้ๆหกเลย

các bạn lạnh. lại lukid lạnh. Hoặc giảm đi sâu nữa. Ni lắm nít lấy loi lạnh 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 tem phần cả, này, mán mán mán, นาวมากอทุกคนเลยโอสโออกไปทาฝึกบรรุงอีกจังนิดจังน้อยก็ถูกเลยผนกคือว่วซางซางได้ละเกกบมา็วิตีใหญ่ยยไปเลยนะมีสูงไปเลยแ็แมนนะึงทุกคนนะเลยเขาตัวนึ่งฝึกเหิ่มเติมนหนึ่งเผื่ห้าวทุนี่หนาวเลยคอยกัน แต่ว่าข้างใยเด็กยางมระเบนเป็นบบกระเบนนะครับนางเฟิกอีข้างอนก็ทุกคนเหรเห็นเพืเฮาเลยเมื่อหนาวละปีละนางฝฟกกกับเเติมทุกคนเหรเห็นเพตัวเอาตัวเดียวหนึ่งเลือดันกันจะ้ำเลยทุกคนยางกับเมื่อกับเมื่อบอนก็๋อต้นไม่ล้มทับทาง เต็มอันยะเลยป่ะนี่เอ่อยบนเลยรอบนี่โถดๆๆๆๆบนนี้เลยคนนอ้อือถือบบิลิลมไนเลยกะมันนักน้ำฝนเลยวนี่นะอดอ้ะบนไม้ก็ทุกคนเอ้

ตัวแม่วันไหนกำมือหุ้มตัวนี้เด้เลึกเลยใหญ่เลยน้องตัวนั้องใหญ่เลยบูดลงแต่โกงกับบกโอ้โหเด้อหาบไปได้เฮาคือได้เลยกันนะตัวเทก็ตัวแม่พูดเองตัวเทก็แม่ถือว่ารอบนี้มันทุกคนเพื่อเฮ็ดกินมันนี้เซลมึงเล่เฮ็ดพอได้เต็มหนึ่งเบาบุญช่ได้เต็มหนึ่งทุกคนเลยพอได้ตัวเทกเบาบุญชูได้ตัวแม่โอ้ มาในรอบนี้นะใครได้ใครได้บอกผิดหวังออคอยยังจะหาอยู่เียนะมาทางใกล้พื้นไปคอยจะไรแต่เนี่ยป่านั่นป่าจ้อยจ่อยอยู่หลุมหูไปไปจะจุกคนมาเลเซียคาเลีเ้ยว,วขยึ้นทึ่งเห็นได้เอยโอ้ยข่ายกเชฟบ,บัวน่ะสิบุ๋มตื่นร้นะนะมันปีนก้นเชื่อ <laughs> หายอยู่นี่โอ้เลยจะได้ไกลป่า ไอ้เฮ็ดยูเฮ็ดกินก็มาเนี้ยนะบ่ผิดหวังนะฝนตกมันลินมื้อนี้กะมันสว่างๆแค่น้อยนึงก็พอดีสะลูดไปได้พุละตเต็มนี่ไดกุหละตเต็มได้กระหอบกุหละโตมื้อนี้ยนะบ่ผิดหวังได้มาบุญชูเพิ่นพัฒนาได้มื้อนี้ได้ไอ้ยูเฮ็ดกินก็สิเฮ็ดเมนูเลยเนาะถ้าถามมันก็ไฟก็ได้ใจอยู่เด้อโอ้ ฝนก็ยังปักแป๊กปักแป๊กอยู่เสียงน้ากับอะไรท่าท่าเฉยเดี๋ยวนี้ทำหรือเล่าเรื่องไดหน้าก็ได้นั่งเผาอยู่อะไรได้กินแต่ปอกแป๊กปอกแป๊กจะได้ปูมันกระบกหนะโอ้ตัวมือเด้จะได้ยิงยู่บ่ว่บางยิงมันกระบอกกระบกว่าจะสิบลูกนักปันนั้นเอ้ยยังกายแล้วนในการยอดเยี่ยมคือว่าเยี่ยมคาดก็มีเหตุ ยังไงเห็นแว๊บๆเห็นแล้รได้เหโอ้ย huh. ซ <side> mm ่องอลไโอ้หางมืยืนบังมันเนียฝนตกเปกเปกเลยได้เส่ยวข้างบนตกก็ด้มันไม่ตีสติดสติเลยไปเท่านี้มันไ่ได้มีกกไม้ใหญ่นะเออตัวมากมีเห็นปะนาอีมันมไม่่ nói mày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  mày sắp lên mày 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 rồi mày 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 một kia đó Đây mùa mưa hết lớn Một cái bây Cái nó mớt đây nữa Cái cá mà này น้ำกินน no ้ำปะโหยาวเลยปีแล้วก็มันเห็ดโก่สะใส่ปีกเกิดมาใหญ่ตัวแม่เนาะ Trầm tôn. Trầm tôn wow, <laughs> đẹp dạ ô oh, mưa sao khó đấy mưa kìm cho vẻ đáy bó. À, Cảnh đây là ai chữ, mừng chữ Vậy hướng sao đó nó sẽ mừng chữ không? Đấy Nó không sao bằng cái tôn này thế Dạ, nó sẽ Dạ này เล้าแล้วเช่จะคือตัมันใช่คือก้นนันรตมตอนนี้หรอวะฮะแม่เหมือนแรงน่าโต ดูได uh, ้เด wow. ี๋ยวไปปรกกานมันี่เฮไปบ้เอ้ย้าเกน้เ้าเรื่อยๆเลยไงบ้างบ้ตัวนี้ม่กีเข้าใช่ไหมขี้้วเยอะแยะเข้าบาไปทางไมง้ยไงบาเรไงไ่

นั่งหยาปลีนี่จอตัวนี้ง่เลยเนาะโอเโอเคโอ้คักแล้วมันนี่เนาะเฮ้ยเนาะแคคควาจะรอกเวดนนี่เนาะเฮ้ยเวดนี่นอนยังดีเนรมีโลดนะ รีปิ้งกินเงี้เย้าเขอมัดตีแทนไปปิ้งมูรอบครอบอีกแล้วรอบครอบนั่นเลยละเขือนแทงรื้อบ่กนี่มันไม้ปฟองนี่นะไม้ปฟองบ้านนี้เออไม้ปฟองนะอันนี้มันไม้ปฟองนี่นะโอ้มันเฮอไม่ยอดกว่าเลยถักนะ เตะคืนนี่อันอนะเตะคืนนี่มันจะมัดเอาอันนี้มัดไงได้เทสต์ดีได้มัดจนได้เยอะหัวนี่มัดนะตัดแก้วก่อนโอ้ยนี่มันก็พอมาแล้วบอโยนอนก็พอละจับมาตีเอนเวิร์ดอยู่ละ อหอยก็หมดมือล่ะคือเว่นวนีลล่ีเอียวมากระบอเพลอแลครับยอมมก็หยุดสําเร็จเออเออมันก็ให้นนคนหากินนั่นแหละเฮ้ย Chạy tàu dịp đi kiếm kịp thắm mắc kịp thắm chạy thôi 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 phải thôi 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 khúc thôi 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 nhớ tắm thôi thôi đây, thôi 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 Ừ Tắm thôi มาูนะสามเท่านะตัวนี้แล้วเมื่เลยไสอยเชือมีนิลาย,ลยหักนะพิดนี่ล่ะ <laughs> เบิ่งัวไว้ัะคนก่อนซอยเลยื่อนผาเเลื่อนผ่าเยอะยุบ <laughs> ยุใจซวยอำงูลยหลายมาตัวเดี๋ยโคมาเซลเลยเออจังเจแล้ขื่อในมันโคไปทิมมันมือมัดแล้วแหละทำไปจีกหอแหละ โอ้เจ้าไฟไม้ปิป้งกับประจั๊บเออเจ้าไฟไม้ปิป้งกับประจั๊บทำไรทำไม,ไม้ไมป่ะลูกพีนเอ,อียงป่เออพีนเอียงเนาะแม้เนาะมันงา่ายโหสีไข่ได้เจลได้ะจะเจลพักเลยนึงพักต่อเลยพักหอมหอมเป๋พอเนาะโอ,อเค ล่างมื้อสิไคก่อนเฮาสู่เฮ็ดเมนูโกเครื่องในก็เฮาะบ่เด้ออ้อมโผลคันได้ลาโตเฮ็ดมเ็มก็คักบ่โอ้เครื่องในก็ฮี่ซั่นใชหอมเปหอมอสิไก็บ่สิคได้ตะไคร้ตะไคร้ก็แม่นบ่เฮ้ยก็อแม่น บพึกจะธวยมนึ่งผงเือเกิดแป้งโนบมเซอผงเือเกิดแป้งโนแล้วึกเซมอวันนี้ย้ายมาตะไฟเลยทุกคนเลยถือกินสีหอมหอมก็วันนี้นี่แฮมไ้ซอยได้ทีเลยปีงกะหอสองโตนะตัวนี้ป้งสำราไว้ตัวนี้นะ อันนี้ปิงหารแรกมาหนิเมื่อวานนี้ก้อยกับไนมืัอนี้ปิงกับเหาะมานนะได้สองแต้มมืาอนี้นะคุณละแต้มแล้วก็กับโคเครื่องในได้มืาอนี้นะโคเครื่องในกับบ้าบุญชูเซ็คเกอรเพิงโนเรียบร้อยโอ้กโหเขาม,มีมาหนีิอ้าวโตมะนาวอีบัวเซียวมะนาวนี่เสียแจวดอกว่มะนาวเสียแจวบ <laughs> ่โอ้แหิมแ่มเลย

โคร้งในก็พอแล้วทุกคนเ่ยโคจัดจ้านแล้วหอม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 บไษชหอมกระเทียมโคนรือเปล่าโคเลยถูกหอเปล่าเซลอนอนลถูกแล้วปีงดิปีงาชุกอ่ะจ้ะเรียบร้อยบอกกันน้เขาี่นอก ห่อแนอะไรน่เคยไปดิบนม่ได้มันแได้บ่为ยกกวาดลน่ยชนก็ลี้วน้อชิมแล้วบ่เลยนะฮะเนี่ยโยิะส่ไอ

เห็นเดไ่หจันี้หนูได้เออคนมึดามนะมามาททุกคนเจ่บอาหารแรงตีนกระหอน้ำเจ้มะนาวพูดราคาอ่ออื้อยพูดสองขาอน้องคะ ินสดกินสดน้ m ไม่เลกนย่งนั้กันว่าผลไม้เช้าละวาเราไม่ได้กินคนละมาคำๆมาบางด้ว คอยออนใช่ผลิ่กด้อคอ่อนเเอาแล้วเอาไปนำทางง่ายเลยไปแบบสุดน้ำรอนตัวห้อยน้ำนะน้ำร้อะน้ำมาตัวหัวยฮะ ทำง่ายครับวิ้าหัวสูยวิทมดนไ่ทำย่งเห็นไหมฮะเบไปแล้วหอไกับนี่นี่เไม่ได้ทัเกคานี่เราอ่อนพาะี ไกลเ,เออเอายอาวไกลเก็บไปใช่ไหม